ทอดปลากระมังนะจ๊ะ ทอดไม่นานนะจ๊ะ เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันก่อนจ้ะ หนึ่งแผ่นจ้า แผ่นที่สองตามมาจ้า เรียบร้อยจ้า ทอดแผ่นที่สามจ้า กลับด้านเลยจ้า เห็นไหมคะ ทอดง่ายง่ายจ้ะ กลับด้านอีกครั้งค่ะ กลับด้านอีกครั้งเอ่ย โอเค เอาขึ้นเลยจ้ะ ทอดแผ่นที่สี่จ้า แผ่นนี้ตัวใหญ่หน่อยนะจ๊ะ สามตัว กลับด้านจ้ะ กลับด้าน จะทอดทานกับตำถั่วนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เอาขึ้นเลยจ้า นี่ค่ะ ปลากระมังสี่แพจ้า ห้าสิบบาท อร่อยแซ่บเวอร์เลยนะจ๊ะ